พลตรีบุญสินพาดกลางผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ติดตามการดำเนินการโครงการทหารพันธุ์ดีเดินตามรอยเท้าพ่อณค่ายกฤษศรีวราอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาดำเนินการให้เห็นผลเป็นรูปธรรมในหน่วยทหารพร้อมทั้งน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการผลิตและเก็บเมล็ดพันธุ์ต่างๆให้สามารถรักษาไว้สำหรับแจกจ่ายให้กับหน่วยงานและประชาชนเมื่อประสบภัยพิบัติหรือในยามขาดแคลนและเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่สำคัญในพื้นที่ช่วยสร้างอาชีพและเป็นแหล่งผลิตอาหารรวมทั้งการเตรียมการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับภาครัฐและเอกชนรวมทั้งเยาวชนของสถานศึกษาทุกระดับของจังหวัดสกลนครและพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในโครงการทหารพันธุ์ดีตั้งอยู่บนพื้นที่ 29 ไร่ ภายในศูนย์มีแปลงฟักทองพันธุ์ดีปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างซุ้มไม้เลื้อยเลี้ยงกบในกระชังเลี้ยงหนูนาบ่อเลี้ยงปลาบ่อเลี้ยงกบเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แปลงนาสาธิตข้าวแปลงปลูกพืชผักสวนครัว